กฎของการเป็นคนมีค่าในสายตาของแฟนเก่า สิ่งที่หลายคู่ผิดพลาด ในการที่เราอยากให้แฟนเก่ากลับมา แล้วถ้าทำ7ข้อนี้การกลับมาจะยิ่งยาก แต่ถ้าคุณรู้7ข้อนี้แล้วถ้าคุณไม่พลาดเลย การกลับมาจะง่ายที่สุด คือการอ้อนวอนขอให้กลับมาจะกลับยาก 2คือการตามง้อเขาครับ3ครับ ไปฟ้องพ่อแม่เขา4ครับคือการถามหาเหตุผลครับ5ครับคือการส่งแชทไปซ้ำๆ7ครับคือการประจาน เพราะงั้นนี่คือ7ข้อครับ ถ้าคุณทำจะยิ่งกลับยาก ถ้าคุณพลาด7ข้อนี้ เวลาคุยกับแฟนเก่า อย่าพลาด5ข้อที่จะบอก ใน5ข้อเดี๋ยววันนี้ครูคมจะแชร์2ข้อ1ครับ คือบอกว่าตัวเองยังโสด กับอันที่2การขออีกครั้งว่ากลับมาเหมือนเดิมได้ไหม ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ